สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันถึงสิ่งที่ตอนนี้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับแล้วก็หลายๆคนเองอาจจะหวั่นใจอยู่เหมือนกันก็คือเรื่องของการ lay off นะครับต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวของการ lay off เนี่ยนะครับอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะในกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีใช่ไหมฮะมันก็จะมีคำถามว่าแล้วเราจะมีความเสี่ยงไหมนะครับหากเราต้องการที่จะไม่โดน lay off เนี่ยนะครับเราจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรนะครับหรือป้องกันอย่างไรนั่นเองในบทความของ Harvard Business Review นะครับก็มีประเด็นน่าสนใจนะเขาเขียนไว้ว่ามันมี ห้า เหตุผลด้วยกันนะครับที่คนเนี่ยโดน lay off นะนะฮะผมก็ขอหยิบมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งเลยนะครับก็คือการที่คนคนนั้นนะครับขาดทักษะที่จะทำให้ตัวเองก้าวหน้าต่อไปได้นะครับถ้าเกิดเราบอกง่ายๆก็คือว่าคนทุกคนเนี่ยมันก็ต้องมีความก้าวหน้าใช่ไหมฮะแล้วก็เช่นเดียวกันครับบริษัทเองก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามกาลเวลาคือทำอะไรเหมือนเดิมไม่ได้หรอกใช่ไหมครับซึ่งพอไปอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยนะฮะองค์กรเองก็ต้องมีความคาดหวังต่อพนักงานมากขึ้นนะครับแล้วก็คาดหวังว่าคุณต้องทำงานเก่งขึ้นนะคุณต้องก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งใหม่ๆนะเพราะเราจะได้มีคนใหม่ๆเข้ามาเสริมทัพอะไรว่าไปนะครับมันมีหลายแบบมากนะครับแล้วเราก็จะเจอคนบางกลุ่มที่บอกว่าฉันยังเหมือนเดิมนะครับฉันไม่ได้พัฒนาตัวเองนะครับฉันไม่มีทักษะเพียงพอที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าไม่ได้ขึ้นก้าวขึ้นมาเป็น director เป็นต้นใช่ไหมครับซึ่งพอมันอยู่ไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยกลายว่าคนคนนี้มันอยู่ที่เดิม <laughs> คือคือไปข้างหน้าก็ไม่ได้ใช่ไหมครับแต่เงินเดือนก็เพิ่มขึ้นนะ <laughs> เออซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้มันก็จะกลายเป็นเป้าเรียกว่าเป็นเป้าของการที่องค์กรก็คิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันถึงเวลาที่เราอาจจะให้โอกาสคนอื่นหรือเปล่านะครับหรือจำเป็นต้องเอาคนเหล่านี้ออกไปเพื่อที่จะเติมเลือดใหม่เข้ามาเป็นต้นนะครับเพราะว่าการเติมคนใหม่เข้ามาแน่นอนหนึ่งต้นทุนอาจจะถูกกว่านะครับนะเพราะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเป็นต้นหรือบางทีก็คือเป็นคนที่มีมี potential ในการที่จะเติบโตมากกว่านั่นเองเพราะต้องเข้าใจข้อหนึ่งนะครับว่าในองค์กรเองเนี่ยนะครับหลายๆตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่มันต้องมีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเป็นประเด็นที่ต้องคิดนะว่าหากคุณอยากจะอยู่รอดในองค์กรนะครับการพยายามพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะมองข้ามได้นะครับเราต้องเติม skill ตรงใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับนี่คือข้อที่หนึ่งเลยนะครับข้อที่สองที่เขาบอกว่ามันจะเจอบ่อยก็คือเรื่องของการที่ คนบางคนเนี่ย เป็นพวกดูแต่ไม่ได้ทำนะฮะคำว่าดูแต่ไม่ทำคืออะไรนะครับก็เป็นพวกแบบสั่งการสั่งการนะครับหรือบางทีก็คือแบบเรียกว่าคอยแบบมอง <laughs> มองคนทำงานอะไรเป็นต้นใช่ไหมครับอ่าซึ่งถ้าเกิดว่าสถานการณ์องค์กรเป็นปกติเนี่ยมันก็คงจะโอเคนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสถานการณ์ที่องค์กรเนี่ยนะครับเข้าสู่ภาวะที่มันต้องขยับตัวนะครับหรือมันต้องกระชับตัวเองเข้ามาปุ๊บเนี่ยคนเหล่านี้ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นคนที่ เรียกว่าเป็นผู้บริหารบ้างนะครับอาจจะเป็นคนที่อยู่ระดับบนซึ่งไม่ได้เป็นคนลงมือทำเลยใช่ไหมฮะเขาก็จะแบบว่างั้นเอาออกไปก่อน <laughs> นะเพราะว่าก็ก็ก็คุณไม่ได้ทำอะไรนี่ใช่ไหมครับเมื่อคุณไม่ได้ทำอะไรปุ๊บคุณเอาแต่เรียกว่าแบบมองจากข้างบนลงมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะนะครับบางทีคือก็อาจจะยังไม่จำเป็นกับองค์กรตอนนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคือก็จะเป็นการเอาออกไปนะครับตรงนี้ถามว่าแล้วเรารู้ไปทำไมเขาบอกว่าแปลว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่อยู่ในตำแหน่งนะครับที่เราไม่ได้ทำเลยเลยนะครับไม่ได้ contribute อะไรให้องค์กรด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็เอ่อเรียกว่า <laughs> ก็ก็มีความเสี่ยงสูงนะนะครับแปลว่าเราไม่ควรจะเราไม่ควรจะ อยู่เฉยๆนะฮะเราควรจะออกไปทำอะไรบางอย่างนะครับและให้มีผลงานอะไรบางอย่างบ้างนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะแล้วก็พยายามดูภาระงานตัวเองว่าเอ้ยแล้วในงานที่เราทำเนี่ยนะครับเราได้ทำอะไรหรือเปล่าเราได้มีผลงานอะไรหรือเปล่าที่เราสามารถนะครับเอามาแบบเอามาเอามาพูดได้ว่าเราเป็นนักทำนะฮะเป็นคนทำงานในองค์กรนะครับไม่ใช่เป็นแค่คนที่ มอง <laughs> มองอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็คงไม่ดีแน่ๆใช่ไหมครับนั่นคือแบบที่สองนะครับนะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเอ่อก็คือแบบเป็นพวก overseer กับคนที่เรียกว่า doer นะครับ doer นี่เก็บไว้นะฮะ overseer เนี่ยไม่ไม่ได้เก็บเอาไว้นะครับนะฮะ แบบที่สามนะครับนั่นก็คือคนที่เขาเรียกว่า ไม่มีตัวตน <laughs> นะครับอันนี้มันอันนี้ก็เรียกว่าเห็นชัดเจนมากเลยนะคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับไม่มีตัวตนอยู่ในองค์กรนะครับเช่น เอ่อไม่ได้มีค่าไม่ได้เห็นหน้าค่าตาอะไรนะครับไม่ได้แบบว่าถูกพูดถึงอะไรเป็นต้นมันก็ย่อมจะเป็นคนแรกๆที่คนจะนึกออกว่างั้นเอาคนนี้ออกก่อนละกันนะถูกป่ะใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีผลงานเราเป็นที่พูดถึงเราเป็นที่รู้จักอะไรเป็นต้นนะครับทำให้เวลาเราเขาต้องเรียกเขาต้องแบบจิ้มชื่ออ่ะมันก็จะมีการแบบว่าเออเฮ้ยคนนี้เราเก็บไว้ก่อนไหมคนนี้มันเคยมีการทำงานนู่นนี้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลับมาว่าเวลาเราอยู่ในองค์กรเนี่ยนะครับมันก็ต้องทำตัวเองให้เป็นที่พบเห็นนะของคนในองค์กรด้วยคือเห็นกับคนในทีมด้วยเห็นกับหัวหน้าด้วยเห็นกับคนทีมอื่นๆด้วยใช่ไหมฮะผมไม่เห็นภาพง่ายๆคือสมมุติถ้าเกิดว่าเราเราต้องคัดคนออกเนี่ยนะครับแล้วก็นั่งประชุมหน้ากันแล้วบอกว่าประชุมตรงหน้ากันเนี่ยแล้วก็บอกว่าเอ๊ะแล้วเอาใครออกดี มันจะมีคนที่เวลาพูดชื่อปุ๊บคนนี้ใครอ่ะใช่ไหมฮะหรือหรือแบบว่าเออคนนี้ไม่เคยคุยเลยเอ๊ะคนนี้ไม่เห็นทำเลยเลยเป็นต้นใช่ไหมครับก็แน่นอนแล้วครับก็แปลว่าไม่มีไม่มีตัวตนอ่ะใช่ไหมฮะเราก็คงจะอ่าก็คงต้องจิ้มจิ้มออกแรกๆอ่ะนะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเป็นกับเหมือนสิ่งที่เราพูดว่าถ้าเกิดเราไม่มีตัวตนในองค์กรเนี่ยนะครับมันก็มีความเสี่ยงสูงมากที่เราจะโดน lay off นั่นเองนะครับนะฮะแบบที่สี่พูดง่ายๆคือไม่ performance นะครับก็คือ ก็คุณทำงานอะแต่งานของคุณไม่ออกอะนะฮะงานของคุณไม่ไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอันนะครับคือโอเคคุณอาจจะทำงานจริงแต่งานของคุณไม่มีประสิทธิภาพงานของคุณไม่สามารถเกิดผลที่มันเห็นชัดชัดเจนจับต้องได้ใช่ไหมครับมันก็จะต้อง เมื่อเราต้องเลือกคนอะแล้วก็เอาคนที่ไม่ performance ออกไปใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆนั่นเองก็คือแบบว่าเฮ้ยเนี่ยนะครับสิ่งนี้มันเป็นเรื่องที่คนทำงานเองก็ต้องถามตัวเองว่าเออเฮ้ยแล้ววันนี้นะครับเรามีอะไรที่เป็นอ่าเรียกว่า achievement นะครับเป็นสิ่งที่เรา สามารถบอกได้ว่าเราเราทำสำเร็จนะครับมันเป็นสิ่งที่เราสามารถแสดงให้เห็นว่าเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะเราไม่พูดคำว่าได้ทำได้ทำงานเฉยๆนะเพราะได้ทำงานแต่งานไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ perform ถูกป่ะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือเฮ้ยมันต้องทำงานแล้วเห็น performance ได้ด้วยนะฮะ แบบที่ห้านะครับเป็นสิ่งที่ตอนนี้ผมว่าหลายๆองค์กรก็เจอก็คือว่า ก็ถ้าเกิดว่าตำแหน่งนี้สามารถเอาเครื่องจักรมาทำงานได้ได้นะครับ ตำแหน่งนี้สามารถเอามาทำเรียกว่า automation เอา เอ ไอ มาแทนได้ก็ไม่เห็นต้องเก็บไว้นี่ก็ก็เอามาแทนสิใช่ไหมครับมันประหยัดกว่านี่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแปลว่าถ้าเกิดเราอยู่ในตำแหน่งที่มีความเสี่ยงนะว่าจะถูก replace ด้วยไอ้เครื่องจักรนะด้วยเทคโนโลยีได้มันก็จะเป็นเหตุผลที่เราโดนไล่ออกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเห็นภาพไม่ง่ายเลยกันนะฮะไอ้ห้าแบบเนี่ยนะครับก็เนี่ยไล่เลยนะครับเป็นข้อหนึ่งเลยนะครับคนที่ขาด skill นะครับที่จำเป็นในการที่จะก้าวหน้าต่อไปนะครับคนที่เรียกว่าเป็นอมอง <laughs> มองแล้วบางทีคือมองแล้วให้มีคำวิจารณ์มากกว่าลงมือทำอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ต้องเอาออกไปใช่ไหมครับคนที่ไม่มีตัวตนนะฮะไม่มีไม่เรียกว่าไม่เรียกว่าใครหรออะไรเงี้ยนะครับก็ต้องไปเหมือนกันนะครับแบบที่สี่ก็คือนะครับไม่ performance นะครับก็คือไม่มีผลงานไม่มี performance ออกมาก็ต้องไปนะครับแบบที่ห้าคือก็คนคนนี้คือก็ใช้เครื่องจักรทำงานได้ด้วยนะฮะเอาอื่นทำแทนได้ก็ไปเหมือนกันนะครับอันนี้คือห้าข้อหลักนะที่เราคุยกันในในบทความของ Harvard Business Review ที่เขาพูดกันนะครับแต่ผมบอกก่อนว่าในชีวิตจริงมันก็จะมีมากกว่าห้าข้อนะถูกไหมฮะบางทีมันก็มีเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องนะนี่คือความเป็นจริงนะครับก็คือ ไม่ชอบขี้หน้าคนนี้ <laughs> ใช่ไหมไม่ชอบขี้หน้าคนนี้ก็ออกไปเป็นต้นนะครับหรือคนนี้ไม่ถูกกับคนนี้อะไรเงี้ยมันก็มีประเด็นที่ละเอียดอ่อนในการทำงานจริงด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หากคุณอยากจะอยู่รอด หากคุณอยากอยู่รอดในองค์กรเนี่ยนะครับคุณก็พยายาม สำรวจเรื่องพวกนี้เยอะๆแล้วกันนะครับผมผมคิดว่านะครับในเรื่องของกระแสการ lay off เนี่ยนะฮะมันก็คงมีมาเรื่อยๆนั่นแหละนะครับแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าธุรกิจเนี่ยมันก็พยายามที่ พยายามพยายามรักษาสมดุลนะแต่นะครับถ้าคุณมองเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับถ้าเหมือนกับธุรกิจของคุณเนี่ยมันมีปัญหานะครับมันประสบปัญหาหรือมันต้องการที่ขยับเขยื้อนบางอย่างเนี่ยนะครับการทำ sizing เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งใน choice ที่หลายๆองค์กรทำใช่ไหมฮะก็คือการ lay off นั่นแหละนะครับมันคือการประหยัดต้นทุนมันคือการทำให้องค์กร lean ขึ้นอะไรก็ว่าไปนี่คือศัพท์ที่เขาพูดกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในหลายๆองค์กรแม้จะเป็นองค์กรใหญ่ก็ตามนะครับฉะนั้นนะฮะ หากคุณอยากอยู่รอดนะครับก็คิดถึงให้ห้าข้อเมื่อกี้แหละนะครับแล้วก็พยายามทำตัวเองให้ ไม่ตกอยู่ในข่ายห้าข้อนั้นแล้วกันโอเคนะครับนั่นคือสิ่งที่คุยกันใน episode นี้นะครับและติดตามกัน episode หน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ